ถ้าเพลงนี้มันเป็นเพลงคิดถึง เธอจำได้ไหมวันที่เคยลึกซึ้ง เธอถูกแล้วที่เธอเลือกไม่ฟื้น แต่ฉันเจ็บจนแทบตายที่ต้องทนกล้ำกลืนเมื่อตอนรักรัก ฉันรู้ดีว่าคือคนที่ใช่ เมื่อตอนเธอมารำลา เธอบอกกับฉันว่าเธอรักไม่ได้
โย เมื่อเริ่มรักชีวิตไม่ค่อยจะมีหรอกข้อแม้แต่พอไม่นานนั้นคิดว่าเจอรักแท้ปัญหาก็มาและมักจะตามในอุปสรรคแต่รักที่เห็นในตอนนี้ผมพูดได้เลย ว่าผิดถนัดไม่รู้ว่าที่จริงเธอแค่เหงาหรือว่าเศร้าหรือแค่ฉันเป็นทางผ่านไว้รอเขาแต่จากวันนั้นให้จำเอาไว้ว่าฉันคนนี้นะไม่ใช่เงาเพราะเธอนั่นแหละที่ผิดและคิดไม่ถูกวันนี้เลยไม่มีเรา
ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใด แต่ขอให้เธอได้โปรดมั่นใจ ว่าฉันคนนี้จะไม่กลับไป จะไม่คิดถึงเธอเล
ถ้าเพลงนี้มันเป็นเพลงคิดถึง
ย เธอจำได้ไหมวันที่เคยลึกซึ้ง เธอถูกแล้วที่เธอเลือกไม่ฟื้น แต่ฉันเจ็บจนแทบตายที่ต้องทนกล้ำกลืนเมื่อตอนรักรัก ฉันรู้ดีว่าคือคนที่ใช่ เมื่อตอนเธอมารำลา เธอบอกกับฉันว่าเธอรักไม่ได้
โยเธอมาทำให้คิดถึงในช่วงเวลาที่มีกันแค่เห็นเธอควงผ่านให้ผมก็อยากจะตีเข้าหน้ามันแต่โทษทีครับที่ใจผมยังห้ามทันคงไม่เหมือนกับคุณหรอกเฮ้อแม่งโคตรจะใจดำเมื่อก่อนคือเลี้ยวซ้ายเมื่อก่อนคือเลี้ยวขวาจำได้ไหมตอนขับรถคุณยังกอดผมละมุนแต่มาวันนี้ที่ผมเห็นมันไม่ถูกอยากกระโดดถีบรถที่คุณซ้อนมันจนไฟลุก
ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใด แต่ขอให้เธอได้โปรดมั่นใจ ว่าฉันคนนี้จะไม่กลับไป จะไม่คิดถึงเธอเล
ถ้าเพลงนี้มันเป็นเพลงคิดถึง
ย เธอจำได้ไหมวันที่เคยลึกซึ้ง เธอถูกแล้วที่เธอเลือกไม่ฟื้น แต่ฉันเจ็บจนแทบตายที่ต้องทนกล้ำกลืนเมื่อตอนรักรัก ฉันรู้ดีว่าคือคนที่ใช่ เมื่อตอนเธอมารำลา เธอบอกกับฉันว่าเธอรักไม่ได้ ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใด แต่ขอให้เธอได้โปรดมั่นใจ ว่าฉันคนนี้จะไม่กลับไป จะไม่คิดถึงเธอ เลย ฉันรู้ดีว่าคือคนที่ใช่ เมื่อตอนเธอมารำลา เธอบอกกับฉันว่าเธอรักไม่ได้